มีคำถามว่าท่านจะนำครก รู้จักครกกันทุกคนใช่ไหม ครก จะครกใหญ่ครกเล็กก็ช่างเถอะ ท่านจะนำครกขึ้นไปบนยอดเขาที่สูงที่สุดในประเทศไทยให้เร็วที่สุด ได้ด้วยวิธีใด ทำยังไง คงมีคำตอบมากมายหลากหลายวิธี ตั้งแต่ใส่ฮอไปจนถึงแบกไปเข้าทำนองเข็นครกขึ้นภูเขา แต่คำตอบหนึ่งที่น่าสนใจมากคือ ไปทำครกบนภูเขา ไม่ใช้วิธีเอาขึ้นไปจากข้างล่าง มีใครบ้างไหมที่ถามตัวเองก่อนตอบคำถามนี้ว่าจะเอาครกขึ้นไปทำไม หรือจะเอาขึ้นไปทำอะไร ถ้าจะเอาครกขึ้นไปตำส้มตำ เราสามารถมีส้มตำรับประทานได้ไหม ถ้าไม่มีครก ใช้อย่างอื่นแทนครกก็ได้ ซื้อที่เขามีขายอยู่แล้วก็ได้ ถ้าได้แล้วเราจะเอาครกขึ้นภูเขาไปทำไม เพราะเรามีส้มตำรับประทานแล้ว หรือถ้าจะเอาครกไปตำน้ำพริก หรือเอาครกไปตำข้าว ก็เหมือนกัน เราสามารถบรรลุวัตถุประสงค์คือมีข้าวหรือมีน้ำพริกรับประทานได้ด้วยวิธีการต่างๆ โดยที่ไม่ต้องพยายามหาวิธีนำครกขึ้นภูเขา ลองถามตัวเองดูสิว่า ทุกกิจกรรมที่เราทำอยู่ในชีวิตทุกวันนี้เนี่ย เหมือนกับการพยายามจะนำครกขึ้นไปบนภูเขาก่อนที่จะถามว่า จะเอาครกขึ้นไปทำไม จะเอาครกขึ้นไปทำอะไรหรือเปล่า และเราสามารถได้สิ่งที่เราต้องการโดยไม่ต้องทำอย่างที่เราทำอยู่ได้ไหม เหมือนเรามีส้มตำรับประทาน โดยไม่ต้องเอาครกขึ้นไปบนภูเขา